สวัสดีครับ ผมนาย TANAKORN พงษ์เอ็นนะครับ วันนี้เราก็มาต่อกันที่ อี พี สุดท้ายแล้วนะครับ อี พี ที่ สามสิบ นะครับ อี พี ที่ สามสิบ นะครับ ก็จะไม่แตกต่างจาก อี พี ที่ ยี่สิบเก้า เท่าไหร่นะครับ แต่ค่านะครับเป็นลบแค่นั้นนะครับ ทีนี้เราก็มาทำเหมือนเดิมนะครับ ต้องแปลงฐานสองนะครับ เป็นฐาน สิบหกซะก่อนนะครับ เราถึงจะได้ผลลัพธ์ฐาน สิบหก นะครับ อ่า เขาก็แบ่งเลขฐานสองกันก่อนนะครับ เลขประจำหลักฐาน สิบหก นะครับ ก็มีทั้งหมดอยู่ สี่ ตัวที่ผมเคยบอกไปแล้วนะครับ ก็คือ หนึ่ง สอง สี่ แปด นะครับ หนึ่ง สอง สี่ แปด เนี่ยมาจากไหนนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะเป็น อี พี สุดท้ายแล้วเนาะ เดี๋ยวผมจะอธิบายนะครับ หนึ่ง สอง สี่ แปด นะครับ มาจากเลขชี้กำลังนะครับ ทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ มาจาก สอง ยกกำลังศูนย์ สอง ยกกำลังหนึ่ง สอง ยกกำลังสอง แล้วก็ สอง ยกกำลังสามนะครับ พอเรานำนะผลลัพธ์ทั้ง สี่ ตัวเนี่ยมาบวกกันนะ มันจะได้ สิบห้า นะครับ จะไม่เกิน สิบหก เพราะว่ามันอยู่ในเลขระบบฐาน สิบหก นั่นเองนะครับ อ่า ทีนี้เราก็มาหานะครับเลขฐานสองกันเลยนะครับ แล้วก็แบ่งเลขออกเป็น สอง ชุดนะครับ เลข สี่ ตัวนะครับ ก็จะได้เป็น หนึ่ง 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 นะครับ ก็ใช้ทั้งหมดเลยนะครับ รวมกันก็เป็น สิบห้า นะครับ สิบห้า ในเลขฐานระบบ สิบหก นะครับ ก็คือ F นะครับ หก อ่า อันนี้มันได้ หก นะครับ เพราะว่ามันใช้แค่ สี่ กับ สอง นะครับ บวกกันก็เป็น หก โอเค ได้ลงมานะครับ อันนี้ก็คือฐาน สิบหก ที่ผมหาผลลัพธ์ไว้แล้วนะครับ เรียบร้อย ทีนี้นะครับ เราก็นำมาลบกันเลยนะครับ นำโจทย์ของเลขฐาน สิบหก นะครับ มาลบกับฐานสอง ที่เราแปลงเป็นฐาน สิบหก นะครับ หก f หก ลบ f นะครับ หก ลบ f เนี่ยมันลบไม่ได้ถูกไหม แล้วก็ไปยืมด้านหน้านะครับ ยืมมาหนึ่งนะครับ การยืมของเลขฐาน สิบหก นะครับ การยืมเลขหนึ่งตัวนะครับ มีค่าเป็นเลขฐาน สิบหก นะครับ ก็กลายเป็น สิบหก นะครับ บวกกับ หก นะครับ สิบหก บวก หก เป็นเท่าไหร่นะครับ สิบหก บวก หก นะครับ เป็น ยี่สิบสอง นะครับ แล้วก็นำ ยี่สิบสอง นำมาลบกับ f นะครับ f เนี่ยมีค่าเป็นเท่าไหร่ เมื่อกี้ผมบอกไปแล้วนะครับ f นะครับ มีค่าเป็น สิบห้า นั่นเองนะครับ ยี่สิบสอง นะครับ ลบ สิบห้า นะครับ กลายเป็น เจ็ด นะครับ อ่า หก นะครับ มันลบไม่ได้ศูนย์ถูกไหม แล้วก็ไปยืม e นะครับ e เนี่ยคือ สิบสี่ นะครับ เราก็ยืมไปหนึ่งนะครับ ก็เหลือ สิบสาม ถูกไหม เราก็ยืมมาหนึ่งนะ ก็คือ สิบหก นะครับ สิบหก ลบ หก นะครับ สิบหก ลบ หก ได้ สิบ นะครับ สิบ ในเลขฐานระบบ อ่า สิบหก นะครับ ก็คือ a นะครับ ทีเนี้ย e นะครับ ที่เรายืมไปละหนึ่งตัวนะครับ มันก็กลายเป็น สิบสาม ถูกไหม สิบสาม ในเลขฐานระบบ อ่า สิบหก นั่น นั้นนะครับ ก็คือ d นะครับ เนี่ย d นะครับ ทีนี้เราก็ใส่เลขนะครับลงมาเลยนะครับ เพราะว่าเราลบกันหมดแล้วนะครับ ก็จะได้ผลลัพธ์นะครับ เป็น C D C A แล้วก็ D A เจ็ด นะครับ ผลลัพธ์คำตอบนะครับก็คือ C D C A D A เจ็ด นะครับ แล้วก็ใส่ฐาน สิบหก นะครับ นี่คือวิธีการนะครับลบฐาน สิบหก แล้วก็ฐาน สอง นะครับ ผลลัพธ์ก็คือฐาน สิบหก นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่ดูคลิปจนจบนะครับ ข้อนี้ก็มาไวไปไวครับ ค่อนข้างง่ายมาก ขอบคุณมากๆครับที่ดูคลิปจนจบ เพื่อนๆคนไหนที่งงข้อไหนนะครับ สามารถสอบถามได้ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับครับ สวัสดีครับ